สวัสดีนะคะ ลูกๆก็มาเทปต่อไปเพราะคุณแม่อยากให้ติดตามคุณแม่เรื่อยๆคุณแม่ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวแล้วฝากผลงานใน YouTube ต่อไปแล้วก็ขอฝากผลงานใน TikTok <laughs> ใน TikTok ด้วย ซึ่งตอนเนี้ยคุณแม่ต้องบอกลูกๆนะถามว่าคุณแม่เสียใจหรือเปล่าในเรื่องของ discredit คุณแม่ ทุกคนสังคมไทย discredit คุณแม่ไปแล้วนะเรื่องสมัครงาน200ที่แล้วคุณแม่ถูกปฏิเสธอะนะเป็นความรู้สึกที่คุณแม่รู้สึกอย่างไรบ้าง ก็ไม่เป็นไรนะ discredit คุณแม่ไม่ได้รับสมัครคุณแม่ทำงาน200บริษัทในประเทศไทยคุณแม่ย้ำนะคะ คุณแม่มีคุณสมบัติความรู้เพียบพร้อมนะคะ ดีกรีด็อกเตอร์นะคะ จากอเมริกานะคะ ปริญญาเอกวุฒิบัตรและเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง เกียรตินิยมอันดับหนึ่งคุณแม่ไม่ได้แพ้ใครในโลกนี้ค่ะ ไม่ได้แพ้ใครในประเทศไทยค่ะ คุณแม่บอกเลยคุณแม่โดนปิดกั้นตั้งแต่การสมัครงานในประเทศไทย ซึ่งตอนนี้คุณแม่ไม่ได้สนใจ ไม่ได้สนใจแล้วในประเทศเนี้ยค่ะ ไม่ได้สนใจ คุณแม่ก็พยายามช่วยตัวเอง support ตัวเองสนับสนุนตัวเอง ซึ่งหลวงพี่ก็เมตตา ซึ่งไปเล่าให้หลวงพี่ฟังหลวงพี่ยังผงะเลย โอ้ย ดร.นีน่าทำไมสังคมไทยอะไรก็อยู่กับหนูแบบนี้บอกโอ้ยหลวงพี่ช่างเถอะค่ะ เราก็ไปขอความเมตตาจากหลวงพี่ที่วัดนะคะ ไปขอความเมตตาจากหลวงพี่ที่วัดแล้วก็ไปช่วยกรรมการวัดบ้างมีความรู้นี่ มีความรู้ก็ไปช่วยงานทางศาสนางานศาสนาไม่เคยเสียใจ คุณแม่ไม่เคยเสียใจที่คนไทยหรือสังคมใจจะปิดกั้นคุณแม่ตั้งแต่สมัครงานแล้ว คุณแม่ไม่เคยเสียใจ แม้จะโดนปฏิเสธ ไม่เสียใจ คิดว่าวันนี้เราไม่ได้เสียกำลังใจ สิ่งที่พวกเขาบีบคุณแม่และกดดันคุณแม่คุณคิดว่านี่แหละเป็นจุดที่ทำให้คุณแม่ไปรวยเป็นเศรษฐีพันล้านเหมือนแจ็คหม่าอาลีบาบานะคะ ซึ่งประวัติแจ็คหม่าคุณแม่เคยติดตามคุณแม่เป็นแฟนคลับแจ็คหม่าอาลีบาบาเมืองจีนนะ ที่เขาเปิดเว็บอาลีบาบานะ เพราะว่าแจ็คหม่าเนี่ยเขาก็โดนปฏิเสธ เพราะเขาสมัครงานที่ไหนเขาก็ไม่มีใครรับเขา จนเป็นที่มาแห่งแจ็คหม่าอาลีบาบาทำให้บริษัทแจ็คหม่ารวยนะบริษัทแจ็คหม่าเนี่ยรวยขึ้นมาเลย เป็น Microsoft Word ซึ่งขายของอาลีบาบาไปทั่วโลกผ่านออนไลน์ นี่คือสิ่งที่จะบอกทุกคนว่า เห็นไหมคะ เราก็ไม่ตันไงถึงเขาจะปิดกั้นเราแต่เราไม่ตัน เราก็จะเปิดทะลุกำแพงเข้าไปในออนไลน์ซะเลย ทั่วโลกเลย เห็นไหมนี่คือเป็นแรงกดดัน ซึ่งแรงกดดันก็อาจจะเป็นแรงผลักดันให้เรา ไปเป็นเจ้าของกิจการหรือเจ้าของธุรกิจอะไรที่ทำแล้วมันรวยร่ำรวยอะไรอย่างนี้ด้วย นี่ก็สิ่งที่คุณแม่บอก คุณแม่ไม่เคยเสียกำลังใจนะลูก ถึงแม้ไม่มีใครรับคุณแม่ทำงาน200บริษัทในประเทศไทยคุณแม่ไม่เสียใจ เพราะคุณแม่เคยโพสต์ผ่านหน้า YouTube ไปแล้วว่ามีหลักฐานจริง ขอส่งมาหาคุณแม่ขอแสดงความเสียใจด้วยดร.นีน่าเราไม่รับคุณ เราก็บอกโอ้ไม่ต้องแสดงความเสียใจกับอาจารย์ค่ะ เพราะว่าอาจารย์มีความสุข อาจารย์สบายดี อาจารย์มีความสุขค่ะ นะคะ มีข้าวให้กินอยู่วัดไม่เดือดร้อนค่ะ มีความสุขดีมาก แล้วก็ได้ช่วยงานการกุศล ได้ช่วยงานพระพุทธศาสนา เห็นไหมคะ สิ่งนี้นี่คือความดีไง ความดีที่ฟ้ามีตาประทานเห็น หลวงพี่เมตตา พ่อเมตตา เนี่ยคือสิ่งที่บอกเลยว่า ฟ้ามีตาจริงๆ ไปกราบเรียนหลวงพ่อไปกราบเรียนหลวงพี่มาเลยมาเลยดร.นีน่ามาช่วยงานศาสนาเลย เป็นไงก็ ให้เงิน ด้วยช่วยงานส่งให้เงินด้วย เป็นเลขาหลวงพี่เลยตอนนี้ <laughs> เลขาหลวงพี่หลวงพ่อก็ดูแลงานกิจศาสนา อะไรอย่างนี้แล้วก็ได้นั่งดูดวงในวัด นะคะได้นั่งดูดวงในวัด หลวงพ่อก็ถามว่าโยมทำอะไรเป็นบ้าง ก็บอกว่าอ๋อหนูทำเป็นค่ะรักษาคนได้แพทย์แผนไทยจีนประยุกต์เชี่ยวชาญยาต้มยาสมุนไพรไทยสมุนไพรจีน หนูก็รักษาได้แล้วก็ทำตอนนี้ก็ทำอยู่ที่วัดช่วยคนฝังผงฝังเข็มอะไร รักษาโรควินิจฉัยต้มยาอาบน้ำสมุนไพรที่วัด ซึ่งถ้าคนมาแล้วก็แล้วแต่ทำบุญแล้วแต่บริจาคให้กับหมอนีน่าแม่นๆ ซึ่งทุกคนมาก็ ดีมากเลย เพราะว่าอาจารย์ปรุงยาสมุนไพรให้อาบ ซึ่งยาแต่ละตัวดร.นีน่าเป็นคนคิด วิจัยค้นคว้าเพิ่มเติมเกี่ยวกับสมุนไพรเองนะ นี่ก็อาจารย์มีนะ ให้ลูกศิษย์ลูกหาบูชาเป็นพญานาคเป็นมังกร เป็นแหวนพระพิฆเนศเสริมดวงนะคะ ก็ทัก